ยอมรับและสารภาพแต่โดยดีเลยนะคะ ว่าตอนก่อนไประยองก็ไม่อยากไปอยากอยู่กรุงเทพพอไปถึงระยอง พอตอนจะกลับจากระยองกรุงเทพก็คิดถึงระยอง <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ มีของ 2-3 อย่างนะคะ ที่ซื้อตอนไปเที่ยวระยอง ไม่ใช่เที่ยวระยองเดี๋ยวคุณคนเข้าใจผิดไปทำงานที่ระยองนะคะ ก็เลยจะเอามาแกะกล่องมาอวดให้ดูนะคะว่าพิมซื้ออะไรยังไงมาบ้างนะคะ ถ้าอยากทราบติดตามชมได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่ไปซื้อก็คือไปซื้อพร้อมกันนะคะ ไปซื้อที่ร้านที่แบบว่าอยู่ในห้างแหลมทองนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าร้านเช่าที่แบบว่าขายพวกของกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กนะคะ แบบประเภทเครื่องสำอางบำรุงนู่นนี่นั่นของเกาหลีนะคะ ก็เลยลองเดินเข้าไปดูคุณสามีคุณขยันขยอว่า ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจพื้นเมืองเอ้ยเขาเรียกท้องถิ่นนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นหน่อยนะคะพิมก็เลยซื้อเจ้ามาสก์ใต้ตานี้มานะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งใน ล้านคลิกผู้ชนะนะคะ มันมีวิดีโอที่เป็นของควีนิชานะคะ ที่เขาต้องใช้ไอตัว เนี่ยค่ะ อันเนี้ยที่เป็นเหมือนกับ ทำ มาสก์ใต้ตาแล้วก็แบบอยากจะได้นี้เป็นโมนะคะ เพื่อที่เวลาเราทำเองก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อแบบนี้แล้วกันจะได้แบบพอหลังจากทำใช้เสร็จใช่ไหมคะก็เก็บ packaging ตัวนี้เอาไว้แล้วก็เอาไว้ทำนั่นต่อ ก็เลยซื้อมาลองดูนะคะอันนี้เนี่ยของยี่ห้อลิยานชิเจียสักอย่างอยู่ตรงนี้ ไม่รู้จะ โฟกัสให้อ่านออกได้ไหมนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะลิอานชิเจีย เนื่องจากว่าพิมพ์ซื้อแค่ 3 แผ่นนะคะ คือ 1 กล่องเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 6 แผ่น พิมพ์ซื้อ 3 แผ่นเขาก็เลยไม่ให้กล่องมาด้วยนะคะ 1 แผ่นเนี่ยราคา 40 บาท ก็คือข้างละ 20 บาทนั่นเอง ตอนที่อยู่ที่ระยองก็คือได้ทดลองใช้กันไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าใช้แล้วก็ รู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยประทับใจอะไรมากเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นที่พิมได้มาเนี่ยอีกแผ่นหนึ่งตอนที่พิมใช้ตอนที่อยู่ระยองเนี่ยมันมีความบางมากกว่านี้คือประมาณว่าตอนซื้อไม่ทันมองค่ะ คือเรียกว่าความหนาของตรงช่วงกลางของมาร์กเนี่ยมันมองทะลุไปเห็นจนถึงฟอยล์ข้างหลังเลยอะคือเราไม่ทันสังเกตนะคะ ก็คือแบบซื้อแบบรีบๆนิดนึงเลยจะบอกว่าถ้าเกิดวันหลังคุณซื้อของอะไรพวกเนี้ยอาจจะต้องลองดูนิดนึงนะคะว่ามันเรียบร้อยมันดูมีความหนาที่สม่ำเสมอเท่าเทียมกันเนี่ยนะคะ ก็อันนี้ซื้อเพื่อสนองความอยากจะได้เจ้าไอเนี้ยมาทำเป็นโม เพื่อจะทำไอ้มาร์คใต้ตาด้วยตัวเองนะคะ DIY ส่วนอย่างที่ 2 ซื้อมาอันนี้เป็น มาร์คนะคะ เป็นผงทองมาร์คเป็นของร้านคามาดนะคะก็คือซื้อร้านเดียวกับเจ้ามาร์คเมื่อกี้แหละค่ะ แต่ว่าของที่เขา รับมาเนี่ยมาจากของคามาดพิมก็ยังไม่เคยไปซื้อของร้านนี้เลยนะคะ พิมเห็นในหนังสือ magazine เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสจะได้ไปซื้อ อันนี้เนี่ยเป็นมาร์คทองเขาเรียก 24 กะรัต Active Glow Aqua Soft Mask Glow Powder นะคะ สามารถที่จะเอาไปผสมตักไปผสมกับนมหรือไปผสมกับโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มามาสก์บนหน้าหรือจะมาสก์ตัวก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยมีขนาดบรรจุต้อง 50 กรัมนะ เยอะพอสมควรเลยนะคะ เรียกว่าคงจะใช้ได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วข้ออีกอย่างที่ผมชอบเกี่ยวกับ packaging นี้คือว่าตัดตรงนี้เสร็จข้างบนนี้เป็นซิปล็อกนะคะทำให้เราไม่ต้องแบบว่าไป วิ่งหาภาชนะมาใส่มันอีกนะคะ ก็เรียกว่าดีทีเดียว อย่างที่ผมชอบคือว่าเนื่องจากมันเป็นของที่นำเข้าอย่างถูกต้องคือมีฉลากนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออนะ เราคงจะซื้อของที่แบบนะได้คุณภาพมาใช้นะคะ ราคาระบุตรงนี้ชัดเจนนะคะ 120 บาท พิมพ์ซื้อมาที่ 108 บาท เนื่องจากว่าตรงหน้าร้านเนี่ย คนขายเขียนติดไว้บอกว่าของทุกอย่างในร้านลด 10-30% นะคะพิมก็ถามอันไหนลด 30% อันไหนที่ลด 30% ไม่ได้อยากได้นั้นเลย ปรากฏว่าอันนี้หยิบขึ้นมาตอนแรกก็จะไม่ลด <laughs> พิมบอกอ้าวแล้วอันนี้ไม่ลดเหรอก็เลยงั้นลดให้พี่ 10% ค่ะก็เลยได้มาที่ราคาลด 10% นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนใช้แล้วรู้สึกอย่างไรยังไงจะมาบอกให้ทราบอีกครั้งนะคะ วันนี้แค่มาแกะกล่องให้ดูนะคะสำหรับอย่างที่3ค่ะอันนี้ชอบมากๆเนื่องจากว่าพิมมาไปดูหนังสือมาหลายรอบมากแล้วนะคะ อันนี้พิมได้มาจากที่ร้านเอเชียบุ๊กที่ในห้างแหลมทองเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ ของช่างแต่งหน้าชื่อว่า Scott Barnes เนี่ยค่ะนี่ค่ะชื่อของเขานะคะ Barnes นะคะ ก็หน้าปก ทำให้ตื่นเต้นตื่นตะลึงมากเลยนะคะ เป็นหน้าปกของ Jennifer Lopez นะคะ เล่มนี้ราคา 575 บาท เขามีหนังสือแบบนี้เป๊ะเหมือนกันเดี้ยอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นปกแข็งนะคะ ราคามันจะถึงจะ 795 หรืออะไรประมาณนี้ค่ะพิมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นเอาปกบาง ปกอ่อนธรรมดาไม่ใช่ปกบาง ปกอ่อนธรรมดานะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมี การแต่งหน้าหลาย ๆ แบบหลาย ๆ สีผิวหลาย ๆ ประเภทนะคะพิมก็เอามาไว้อ่านเพื่อเป็นข้อมูลเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อจะได้มาแชร์กันนะคะกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็อันนี้เมื่อไหร่จะอ่านจบก็ไม่รู้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ย 575 บาท แต่จ่ายไปจริงทั้งหมด 499 บาทนะคะ เนื่องจากว่าใช้ AIS Serenade สามารถกดโค้ดแล้วก็มันลดได้ 50 บาทนะคะ แล้วก็ เล่มนี้มันลดอยู่แล้วด้วย 10% หรือไงเนี่ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าออกมาจ่ายที่ 499 บาทนะคะ ใครที่ชอบอ่านหนังสือหรือว่าชอบดูพวกนี้เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งหน้านะคะ พิมพ์ว่าเล่มนี้ก็ไม่เลวทีเดียวค่ะ เพราะว่าหนึ่งใน Makeup Artist ที่พิมพ์แนะนำเว็บไซต์ให้เข้าไปดูของเขานะคะ คือ Goss Makeup เนี่ยนะคะ เขาก็พูดถึงหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน แล้วก็เลยที่ทำให้พิมพ์อยากจะดูหนังสือเล่มนี้มากขึ้นนะคะอย่างยิ่งนะคะลุคของสาวเอเชียคนนี้นะคะ
โดยเฉพาะอย่าง
เป็นลุคที่ Goss บอกว่าเป็นลุคที่ smoky eye สวยที่สุดที่เขาเคยเห็นมาในหนังสือเลยนะคะ พิมก็เลยคิดว่าลุคนี้คงจะต้องเอามาลองแตะดูบ้างแล้วนะคะ นี่แหละค่ะหนังสือเจนนิเฟอร์โลเปสของพิมค่ะ ก็ครบแล้วนะคะกับของ 3 อย่างที่พิมได้มาจากตอนไปเที่ยวไปทำงานที่ระยองทำไมชอบพูดเที่ยวเลยไปทำงานที่ระยองนะคะ ก็เดี๋ยวพอมีโอกาสจะกลับมารีวิวตัวนี้ให้ดูอีกทีนะคะแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมกันจนจบนะคะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ